ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งเช่นเคยครับเพชรบอนไซไม้จิ๋ววันนี้ก็มาเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ เย็นประมาณสัก เกือบหกโมงนะครับ อากาศก็ จะเย็นๆหน่อยเปลี่ยน บรรยากาศ หลังจากที่ตอนกลางวัน ก็แดดร้อนตอนเช้าก็ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว ก็ยังอยู่ที่ ต้นเพรมน่าครับสำหรับเพชรบอนไซก็ ชื่นชอบต้นเพรมน่าเป็นพิเศษเพราะว่า ในความรู้สึกผมเป็นไม้วิเศษ จากไม้ที่มีลักษณะใบใหญ่แล้วก็ ริดใบ แล้วตัดทดก็สามารถที่จะ ย่อส่วนของใบลงได้นะครับ ทางช่อง ก็ชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษที่ เอามาทำเป็นไม้จิ๋ว วันนี้ก็ จะมาอัปเดตต้น เพรมน่าที่อาจจะ สูงสูงนิดนึง ก็จัดเป็นไม้โครงสร้างที่ ได้ทำไว้จะทำเป็น บอนไซ ก็เราก็ไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับต้นเพรมน่าต้นนี้ ก็จะเป็นไม้โครงสร้างที่ต้น อาจจะสูงโยงขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ได้สร้าง เป็นไม้โครงสร้างมี กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง คือก่อนหน้านั้นผมได้ตั้ง ไม้ตรงกิ่งหนึ่งไว้ตรงตรงช่วงระยะนี้นะครับ แล้ว ผมดูลักษณะโครงสร้างของของรากแล้วเป็นราก แบบธรรมชาติแบบไขว้ไปไขว้มานะ ผมก็เลยได้ พอดีมีกิ่งกิ่งด้านฝั่งนี้ แตกออกมา ผมก็เลยเปลี่ยนใจมาสร้างลักษณะตรงนี้กิ่ง มันก็เลยดูเล็ก กว่ากิ่งสองที่ผมได้วางโครงสร้างไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะสร้างเป็น ลำต้นตรงนี้ ให้ใหญ่ขึ้นมาอีก ครับแต่ตรงนี้ ถ้า จะปล่อยไว้ลักษณะนี้ผมคิดว่าหน้า กิ่งตรงนี้น่าจะบวม แต่ว่าผมก็คงจะปล่อยไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมา แต่งทีหลังให้ได้กิ่งตรงนี้ได้โต ขึ้นมาสัก ได้สักสามส่วนของของตอตรงนี้ แล้วคอยมา แต่งตรงตรงแผลตรงนี้ให้ลึกลงไป ในช่วงที่เรา ตอนนี้เรายังไม่ไม่แต่ง ปล่อยให้กิ่งนี้โตไปก่อน สำหรับกิ่งหนึ่งตรงนี้ ก็จะปล่อยให้โตไปกว่านี้ก่อนที่จะ ตัดทดสร้างรายละเอียด ผมก็ยัง สองจิตสองใจอยู่ว่าหรือผมจะ สร้างกิ่งหนึ่งด้านบนตรงนี้แล้วก็ตัด กิ่งนี้ทิ้งแล้วก็มาสร้าง กิ่งสองด้านบน ในช่วงนี้ ถ้าเราจะสร้างกิ่งสองด้านบนตรงนี้ ไม้มันก็จะสูงขึ้นไปกว่านี้ ตอนนี้ก็ยัง คิดอยู่ ครับตอนนี้หลังจากที่ ฝนตกมาหลายวันก็ มอสก็ เริ่มจะเขียวขึ้นมา เต็มกระถางนะ ครับตอนแรกผมกะว่าจะ แต่งตรงนี้เลย ถ้าแต่งเลย ผมกลัวว่าแผลตรงนี้มันจะไม่สวย รอให้ กิ่งตรงนี้ให้โตกว่านี้ก่อนค่อยแต่งนะครับ เดี๋ยวค่อยๆคิด เดี๋ยวก็จะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับ ท่านผู้ชม ตอนแรกผมกะว่าจะแต่งเขียงให้ ท่านผู้ชม ได้ดูไปพร้อมๆกันเลยแต่ผมก็เปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ยังไม่ทำฝนก็ ตกบ่อยด้วยช่วงนี้ ถ้า ทำแผลในช่วงนี้ ไม้อาจจะ เสียได้นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ทำใน ในคลิปต่อไปถ้าต้นนี้ถ้าพอที่ จะแต่งเขียงจะแต่ง กิ่ง ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้ ท่านผู้ชม ที่มือใหม่ที่คิดจะ หัดเลี้ยงบอนไซแต่งกิ่งบอนไซก็ ทำให้ ดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ ใช้เวลาไม่มากสำหรับ อัปเดตในคลิปนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ